สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ คุณยายดอเด้อนี่ค่ะ แม่ของอ้ายเขย <laughs> เรียกคุณยายดอจ้า
จ้า
จ้า วันนี้สาวญ้อมาบ้านหนองจิเต้าเด้อจ้าเด้อ นี่เปิดคลิปมา
สาวญ้อ
คุณพี่
สิขาย
คุณพี่
คุณพี่น่ะทอ
คุณพี่เฮ็ดหยังคะ
ตำสาดค่ะ
ตำสาด แม่นพี่สังอันนี้ค่ะ อันนี้แม่นหยังอันนี้ไหลบ่
ไหลได้
โอ้ ตำ
สวยนะ ไหลบ่ ดูสิ ใครอยากได้
ผืนเท่าไหร่คะคุณพี่
จะขายผืนเท่าเลยยาย ยายดอขายอยู่
เขาฮ้องลายหยังเนี่ย ผืนละ 300-400
สามผืนพัน
นี่แหละ สามผืนพัน นี่แหละวิธีการทำสาดพับนะแม่นบ่ เขาเฮ็ดสาดพับนะแม่นบ่เนี่ย
สาดพับ
สาดที่เขาพับนะพี่น้อง ที่เขาขายตามท้องตลาดนะจ๊ะ
ไหลได้
วิธีการทำก็แบบนี้แหละจ้ะ
ตำ
ตำเอาแบบนี้แหละจ้า นี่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 
โอ้ย มัน
เป็นสอด
ออกมาเป็น
สอดไหล สอดไหลเข้าไปนะจ๊ะ สอดเส้นไหลเข้าไปนี่ แล้วก็เอาด้ายอันนี้มาคัดไว้
ล้วง
ล้วงเข้าไป
ได้ล้วงเลย
นี่ มื้อนึงได้ฮอดพอผืนอยู่บ่
โอ้ยมื้อละซอก
ผืนนึง มื้อละซอก
สักหน่อยก็เอาไปนอนเงินละ
นี่ เอาด้ายนี่เข้าไปขัดไว้
ข้าอยู่เด้อ อยู่โรงพยาบาลเต่างอย
เขาไม่ได้เวะพี่เลยเนาะ
โรงพยาบาลเมืองจ้า
เอาโรงพยาบาลเมืองผม
จ้า เพิ่นมาพามาโรงพยาบาลเต่างอยแล้วกะ เขาส่งตัวเข้าเมือง วันนั้นเลยด่วนเลยจ้า
อาการไม่
อาการไม่ดีเลยจ้า ติดเชื้อ มื้อนี้สิพาเดี๋ยวไปเยี่ยมอ้ายเขยอยู่โรงพยาบาลพี่น้อง เพิ่นบ่สบาย
โอ้ย อ่อน
โอ้ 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 เลิกก่อน แล้วผัดตื่นแล้วผัดไม่ได้เอ็กซักเสื้อผ้า
เพิ่นเอาไปให้สาวญ้อก็สองสามผืนเพิ่นบ่เอ้ยนี่ สามผืนเนาะ
สอง
เออ สองสาม เอาไปอันเทื่อสุดท้ายนี่สอง
หมดอะได้ต่ำก่อนเอาไปบริจาค
ไปบริจาค ไปวัดบ่
ไปเฮ้ยนะครูกบ
เออ ไปเฮ็ดบุญ ไปเฮ็ดบุญ งามแต่สีนี่เนาะ
ต้มกบไว้ถ้าแก่ไว้เลยไปหักกินหมด
สวยจัง
นึ่งกินกู
ยังเหลือแต่อันแอวกับหาเทิงเลย สิใส่ สิเจอ
เพิ่นก็ได้อาชีพได้นี่
ไม่มีเวลานอนเงินเลย
ไม่มีเวลานอนเว้นนะจ๊ะ
ทำงาน
เพิ่นได้อาชีพได้นี่
อันนี้มันกระตักเสือโทย
มันก็ไวอยู่นะ
เอามากิน มันก็เอา
มื้อนึงหาได้เป็นว่า คันได้ตำเฮา
ได้ตำ
กระดูกมันก็กินกระดูก
แล้วตำเช้านึงว่านี่ก็ตอนบ่ายก็ไปเล่น
เห็นแล้วเขาก็
มันก็ไม่ได้อัน คือเฮาตำพาเนาะ
ไว
อันนี้มันสิเร็วกว่า
เส้นมันเยอะกว่าเด้
เส้นมันเยอะกว่า
เออ มันก็จะกินโกะอันขาว่ะ อาทิตย์ก็ดี โอ้ย กูก็จะตายอ่ะ ที่เจอเล่งเลย
อันสโลยเพิ่นก็อันเดียว
อันเดียว สายสีตัวเดียว
สายสีอันเดียวเลย
ลายมันออก
ง่ายจัง มาคุณน้องขอตำหน่อยได้ไหม
มาเลยค่ะ
อ้าว เอาคุณพี่มาถ่ายคลิปให้น้องสิ
ได้คุณพี่ถ่าย
เชิญถ่ายค่ะ
คุณน้องจะลอง คุณน้องจะลองดูนะ สาวญ้อสิลองตำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นอยู่บ่ สาวญ้อเคยตำอยู่เด้อ ตำผ้าเด้อ อีแม่เคยสอนอยู่ได้
เพิ่นหัดตำฮูกเด้ เพิ่นตำฮูกสาด เพิ่นสิหย่าทำงานแล้วเพิ่นสิมาตำฮูกขายเด้อ
ไปปะกกอยู่ก่อน
เอาเลย เอานั้นสอด อันเดียว
อันเดียวก็
ถ้ามันถึงสี่เส้นแล้วค่อยเปลี่ยน
เดี๋ยวนะ
อันนี้ตามัน
คล้องละ คล้องละ เกาะละ
เพิ่นสิหย่าทำงานแล้วเพิ่นสิมาตำ มันคือมีแจ้ง
เอาไปแจ้งอยู่ <laughs> แล้วก็สอดอีบ่
สอดสี่เส้น
ฮะ
สี่เส้น
สอดเสื้อสี่เส้นแบบนี้
สี่อัน แล้วก็เอาเส้นตลอดเส้นฝ้ายฮะ เอาอันนี้เส้นหนึ่งแล้วก็เอาฝ้ายเส้นหนึ่ง เอ้า ทำไมมันมืดจังเลย
ก็อย่ามัน ไม่เป็นไร มันยังสิแจ้ง ทีนี้บอกเอ้ย
เออ แล้วก็เอาฝ้ายเฮา
เอาฝ้ายเสื้ออี
มันเซิงเดี๋ยวอยู่บ่ตามันหาเบิ่งดู
ฮะ
มันขึ้นถืออยู่บ่ ถืออยู่เด้ ถืออยู่เด้
โอ้ เป็นอยู่เด้อ ว่าไป
โอ้ย มันก็เป็นละ สอดเฮา สอดเฮา
เอาด้ายอีบ่
เอาผือเฮา
เอาผือเสื้ออี
ตามันซ้ำเดียวแล้วจังเปลี่ยน
อ๋อ อันนี้ค่ะ ผือ อันนี้ค่ะ สี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่
แล้วก็สอด
แล้วก็สอดด้ายสองเส้น
เอาเฮาอีกเส้นหนึ่งผือค่ะ
เอานี่ อันนี้ก่อนละวะ โอ้ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
แล้วก็เอาเฮาอีกเส้นหนึ่ง ถ้าเฮาจะเปลี่ยนตาแล้วเฮาสอดฝ้ายสองครั้ง
โอ้ เข้าใจ
ซ้ำอะนะ
เข้าใจ
คือเฮาตำสาดนี่ล่ะ
เฮ้อ มันขึ้นลายใหม่
เออ
โอเค อีกเส้นหนึ่งบ่
อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งมันเยอะซ้ำเดียวก่อน เพิ่นหัดตำฮูก ตำผ้า อันสาด
ตำสาดนะจ๊ะ
ตำสาด ตำเสื่อ
อันนี้สองมันละวะบัดนี้
สอง บัดนี้เปลี่ยนตา
นี่ สาวแจ่มก็ตำบ่เนี่ยฮะ
ตำหมดปีสาวแจ่ม
เออ ฮะ
เอาไปทำบุญตลอด
แล้วมันก็จะลง บัดนี้มันก็สิขึ้นมันบ่บัดนี้
เออ
ก็คือลายมือมัน
ขึ้นลายมือ
มันอ่อน
เนาะ
ผืออ่อน
โอ้ นั่นละด้ายเขาขาดละ นี่นะจ๊ะ ถือละวะเอ้ย
ถือเป็นตาแล้วเด้มันก็ขึ้นซึ้งอยู่บ่
เขาเร็วเบิ่งฮะโอ้ยสั่งนี้เหรอ
ถูกไหมคะ
ถูก
กกไข่
อ๋อเป็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อว่าไปแย่งอาชีพยายดอแล้วบัดนี้
บ้านน้องสิเต้าเขาต่ำหมดบ้านเด้อ
หมดบ้านบ่
เขาย่าแล้วต่ำนะเขา
เป็นอันนั้นไหมเนี่ย
เขาไม่มีคนแหย่ให้
เป็นสินค้าโอท็อปของบ้านหนองจีเต่าไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
เออเขาเยอะออก
ตอนนี้เขาจะเอาไปทอดศาสตร์อยู่ครูบาจะพาไปทอดศาสตร์อยู่ขอนแก่น
อ๋อไปแสดงอยู่ขอนแก่นใช่ไหม
เออ
เอาพาไปแสดงการทำศาสตร์
ไปทำบุญ
โอ้
แล้วก็แผ่เอาแล้วก็เอาไป
เอา
เอ็ดผ้าป่า
เอาศาสตร์นี่เฮานี่ไปเฮ็ดบุญ
เอาผ้าป่าศาสตร์นะ
โอ้
จะไปขอนแก่น
พวกชมโฮกสมมติสองไซส์ของเฮา
ปีกายนี้ออกไปลงกกสุมโฮงไปทำผ้าป่าศาสตร์
มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อบ้านหนองจีเต้าเด้อจ้า มาดูวิถีชีวิตนะคะ ชนบทบ้านหนองจีเต้านะจ๊ะเพิ่นตำศาสตร์เด้อเป็นอาชีพเพิ่นหลังจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกมะเขือเขือส่งโรงงานเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็นี่แหละตำคือตำศาสตร์เนี่ยอยู่เฮือนพี่น้องตะกี้มันสิเป็นศาสตร์ใหญ่ๆนะเนาะ
อืม
เขาตำศาสตร์ใหญ่ๆนะเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะจ๊ะเป็นศาสตร์ผืนน้อยๆแล้ว เป็นศาสตร์พับแล้วเราซื้อกับเจ๊กกับแกวแล้วแต่กี้ค่ะเดี๋ยวนี้เราทอใช้เองจ้า
มันขาดแล้วมันปักปูน
ทำใช้เองนะจ๊ะตอนนี้นะทำเป็นแล้วเริ่มคล้องเลยเด้อเริ่มคล้องเลยเด้ออ่ะอีกอันนึงเนาะเออเนาะตัวนี้มันน้อย
ไป อันสร้างอันเขาเก็บเขาหูนี่500ผลเด้อ
เขาเก็บอันนี้เฮ้อ
ลายมันหา
เราทำไม่เป็นเหรอ
ทำไม่เป็น
เหรอ
ตัวเยอะนะฮะ
ไปจ้างเพอไปจ้างเพอเฮ็ดเธอนี่
ทำบ้านหนองบัว
หนองบัว อันนี้ก็ต่างหากมันบ่อันเพิ่มตั้มนี่ก็ต่างหาก
เออ
ต้องเป็นของมันเฉพาะใช่ไหม
เขาต้องเก็บเขามันต่างหาก
ไม่อันนี้แม่ห้าไปตั้มผ้าธรรมดาได้ไหมเนี่ย
ได้ แต่มันถ้าเอามาตำเขาต้องเก็บลายศาสตร์อันนี้ฮะ
นี่โอเควัดอันตัวนี้ผัดตัวนี้ผัดน้องอันเซอร์5ได้ตัวนี้
อย่ามัน
โอเค สวย
อืม
เดี๋ยวเซญอสิพามาเบิ่งกกไหลเด้อพี่น้องเด้อคุณยายก็ปลูกเองนะจ๊ะไหลกะดิต้นไหลนี่กกไหลกกนั้นเด้อพี่น้องเด้อนี่คุณยายปลูกข้างบ้าน ปลูกเองนี่ แล้วเพิ่นก็สะซอยซอยซอยมันแล้วก็มาตากแดดไว้ กันเป็นเชื้อรานะคะ
เออใส่ขาว
โอ้หลายลายแท้เนาะ
ใส่ขาว
ใส่สีขาว
ใส่สีขาวก็งามหั่นเด้
สีขาวงามไหน
เออ
คะแนนเฮาย้อมผือเฮาย้อมผือ
อัน ย้อมโอ้เราต้องได้ย้อมถ้าเป็นไซสีขาว
ย้อมเออเฮาย้อมนี่มันก็ขาว
ถ้าใส่สีขาวเราต้องได้ย้อมได้
ย้อมเอตา
เฮ็ดตา แต่ว่าเราเก็บลายแบบเอาไส้มันเก็บลายเลยเราก็บ่ได้ย้อมเนาะ
อืม
ก็งามได้แบบนี้ค่ะงามได้ไส้มันอันนั้นเนาะ
เฮาเอาสีอัน
อืม
เอาไส้มัน คันเขาย้อยถือหนังงามคันเฮาผัด
อืม สีมันอาดแท้สีมันขึ้นแท้
ต้องฮัดเอ็ด
นี่ อันนี้เดี๋ยวจ้างเขายิบอีบ่
จ้างยิบอีก
จ้างยิบอีพื้นละจักบาทบัดนี้
พื้นละ40ผู้ไหนห่างเอ้ย
ป้าจ้างเขายิบอีพื้นละ40โห
เออมันค่าทั้งยิบทั้ง
อืม
นั่นมันมีแห่งกกเลยห้ามันได้เอ็ดแพงดอก
อืม
นี่ทั้งยิบอีก 40
อืม อันเคอนึงเขาได้สักพื้นบัดนี้
พี่สอง
อ๋อเคอนึงได้สองผืน
อืม มันไม่ได้ได้
เพื่อสิได้เงินเขาเพื่อสิได้เงินพัน
เพิ่นได้อันนั้นเนาะ
ถ้ายิบเขาก็เอา 40เลย
อืม
คันมัน เอ็ดหลายว่ามันจะได้ 50อยู่แล้วค่ะ
อ่า อ่า
คัน7-8ว่าหามันจะได้50 8 ว่าขึ้นไป
อื ม อืม
เอาเดี๋ยวนี้ยาก
มันเป็น
เพื่อก็จะได้แบบพื้นน้อยพื้นเยอะแบบนี้น่ะเนาะ
แล้วมันก็มันยิบลายกว่าเด้พื้นเยอะเนาะ
อืม
ให้มันยาวเดี๋ยวมันก็ใช่อยู่ดอก
อันนี้คือผืนที่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ผืนที่สำเร็จแล้ว เย็บต่อกันเรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อนี่ ที่เพิ่นว่าไปจ้างเขาเย็บผืนละ40 บาทหรือ50 บาท แล้วแต่ขนาดนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นสองพับ สองพับเย็บติดกัน นี่ ผืนใหญ่อยู่นะพี่น้องนะ สวย เอาไว้ไปปูฟังไปฟังหมอลำ ถือไปปูไปเต้นหน้าห้านหมอลำเนี่ย ลายสวยมาก เห็นไหมคะ อันนี้คือแบบที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่
กกล้วนนะจ๊ะ
กกไหลเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ คือกกคือไหล นี่ อันนี้มันเป็นพื้นหน้าใหญ่ก็เลยไซส์สองผืนต่อกัน จ้ะที่สาวญ้อเข้าไปทดลอง ต่ำเมื่อกี้ห้านะมันจะเป็นผืนเล็กกว่านี้นะคะ หน้าเล็กกว่านี้เขาสิไซส์สามผืนสามพับนี้ต่อกัน จ้า อันนี้ของคุณยายดอเป็นคน ต่อทอนะคะ เพื่อนเป็นคนทอเป็นคนต่ำ สวยไหมคะพี่น้อง สวยจ้า นี่ หายแล้ว สู้ๆ สู้ๆ ยกนิ้วแน่
ยกตรงเด้อ ยกขึ้น ยกตรง
สู้ๆ เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว ไปอยู่โรงพยาบาลเต่างอยต่อนะจ๊ะ นี่ หายแล้ว หายแล้ว <laughs> เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วจ้า มาเยี่ยมอ้ายเขยเด้อ หายแล้วจ้า ได้กลับบ้านแล้ว ไปนอนโรงพยาบาลเต่างอยต่อ <laughs> นานๆ จะกลับบ้านที อันนี้บ้านโพนแดงนะจ๊ะ จากหนองจิเต่าถึงโพนแดง นี่ต้นมะขามหวานเด้อ อันนี้ที่ของสาวญ้อเนี่ย ที่สาวญ้อเนี่ย ข้างๆ บ้านเนี่ย เดิ่นนี่ของสาวญ้อจ้ะ นี่ อนาคต จะมาปลูกบ้านที่นี่นะจ๊ะ นี่ที่ของสาวญ้อนะจ๊ะ ยังไม่มีเงินทำรั้วนะคะ ยังไม่มีเงินทำรั้วบ้านเลย ซอยติดตามสาวญ้อเลยจ้ะเด้อ เพื่อสิได้เฮ็ดอันมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนะพี่น้องนี่ ที่สวยไหมทุกคน อันนี้คูนไว้ มีเงินเลยคูนต่อ มีเงินเลยคูนต่อออกมาอีกค่ะพี่น้อง อันนี้คูนไว้ปีละ 10 รถ 20 รถนะ ตอนนี้ก็เป็นที่จอดรถส่วนรวมของชาวบ้าน <laughs> ยังไม่มีเงินทำรั้วจ้า นี่ อันนี้ที่อยู่บ้านโพนแดงนะคะ อันนั้นบ้านของพี่สาว หลังนั้นบ้านของพี่สาวคนโต หลังนี้บ้านของพี่ชายคนเดียว เนี่ย หลังนี้บ้านของพี่ชายคนเดียว หลังบ้านหนองจิเต่าพี่สาวคนที่สองจ้า มีพี่น้องสี่คนเด้อพี่น้องอันทุกคนเด้อ อันนี้บ้านของพี่ชาย มีพี่ชายคนเดียวจ้า นี่หลานชาย มาส่งพี่สะใภ้จ้า สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะจ๊ะ จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวญ้อหน่อยเด้อจ้า สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ